ค่ะมองนี่ล่ะค่ะมองเพิ่นสิมาเอาตั้งเสาไฟให้เห็นอยู่นี่ มองนี่ก็เป็นแหล่งทำมาหากินมีหน่อไม้มียาสมุนไพร แล้วก็ห่างจากนี้ไปนี่ก็เป็นลัน ผายาเพิ่นเอิ้นผายาที่เป็นมรดกของโลกแล้วเพิ่นขึ้นมรดกโลกไว้แล้ว มีภาพเขียนสีอีหยังเพิ่น มีถ้ำหลายอย่าง แล้วก็มองนี่ก็ติดพระภูทำมาหากินจังซี่ล่ะมีปลาอย่างมีปลามันคือจังเห็นนี่ล่ะค่ะ แล้วเพิ่นสิว่าเป็นป่าเสื่อมโทรมได้จังไดพวกฉันก็แพงก็เพราะว่าไว้ให้ลูกให้หลาน แล้วก็ไว้ให้เบิ่งมันก็เป็นต้นน้ำลำธารแน่ แล้วมันยังก็ใกล้หนทางค่ะ มัวผู้ขาหมู่อีฉันเนี่ยก็บ่ให้แล้วเนาะ ก็หวงอยู่แล้วแพงอยู่แล้วบอก บอกข้าเจ้านี่สินะอยากให้ไทย ประเทศเฮานี่ล่ะอยากให้เห็นเบิดว่ามันเป็นจังไดจังเป็นตาแพงสินะ มันก็เป็นหมองทำมาหากินเก็บหน่อไม้เก็บเห็ด เก็บยาสมุนไพรจังซี่ล่ะค่ะ